สวัสดีครับก็กลับมาพบกัน เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของสถิติ เลข3ตัวบนที่ออกมากที่สุดของวัน ศุกร์นะฮะในงวดวันที่1สิงหานะครับแต่ถ้าฟาร์มนิดนึงตามจักรราศีเนี่ย ตำแหน่งของดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของดาวอังคารเป็นมหาจักรเช่นกัน ส่วนหมายเลข8เป็นเกษตรนะครับแล้วก็ ตำแหน่งที่มั่นคงอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเกษตรด้วยก็ให้เป็น หมายเลข4นะครับก็มี1กับ3ได้มหาจักรนะครับ4กับ8ได้เกษตรนะครับแต่ว่า4กับ8นั้นผมให้ หมายเลข4เป็น เลขจำนวนของความแข็งแรงมากที่สุดนะครับ ในดาวทั้งหมด ของ10ดวงนะครับ ตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข0นะครับผมให้หมายเลข4ดาวพุธแข็งแรงมากสุดแต่ตามสถิติตรงนี้นะครับหมายเลข7เนี่ย3ตัวบนเดิมเนี่ยจะมีทั้งหมด32ครั้งนะครับ หมายเลข5เป็น26นะครับส่วนหมายเลข1และหมายเลข3เนี่ยได้25ครั้งออกมาก็คือเป็นอันดับที่3ตามสถิติตัวบนนะครับส่วนทางด้านข้างล่างนี้จำนวนครั้ง3ตัวก็ดูตามนี้ นะครับดูว่าตรงไหนมันสอดคล้องกับเลขที่ผมทำไว้ให้นะครับก็มี1กับ3 3ตัวบนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมทำไว้ตรงนี้1 3ก็ได้เป็นอันดับที่3นะครับ ส่วน5เนี่ยก็จะเป็น อันดับที่1เหมือนกับ2ตัวบนและ2ตัวล่างซึ่งมีจำนวนอันดับ1และอันดับที่3ก็จะไปสอดคล้องอยู่ในหน่วยของหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนมากที่สุดก็คือ7 7นี่มากสุดในจำนวน3ตัวก็คือหมายถึงออกตรงนี้นะฮะดูตรงนี้รวมกันไปด้วยนะครับ แล้วหวยออกวันศุกร์ นะครับเลขที่ให้คุณตามช่วงเวลาเนี่ยวันศุกร์ก็จะเป็นหมายเลข3ก็เป็นตัวโดดเด่นนะครับ ตัวรองคือหมายเลข5ในช่วงวันส่วนช่วงเวลาเป็น4และ8ก็ดูไปแล้วว่ามันสอดคล้องกันตรงไหนนะครับแต่ส่วนตรงนี้1 2 3 4 1 2 3 4ผมให้1กับ2เป็นตัวเด่นที่สุด ในเรื่องของ จุดยืนของจักรราศีนะครับ ส่วน อันดับที่มั่นคงพอๆกันนะครับที่ผมให้เป็นอันดับ2นะครับก็มี3และ4แต่4นี่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของ จุดดาวทั้งหมด นะครับรวมถึงตำแหน่งยืนของดาวซึ่งกำลังจะเพิ่งย้ายกลับมาด้วยนะครับก็ เลข3ตัวเนี้ยนะครับ1 2 4แข็งแรงมากนะครับ4ก็น่าจะแข็งแรงที่สุดด้วยนะดูกันไว้แล้วกันแข็งแรงที่สุดนะครับขอให้เป็นตัวตำแหน่งยืนดาวแข็งแรงสุด นะครับก็จะจับคู่กันยังไงก็แล้วแต่ที่ทำไว้ให้เช่น 1 3 1 2 1 4นะครับจะเป็น 2 4 2 3 2 1 ก็ ยังคงได้อยู่นะครับเราสามารถที่จะนำเลขชุดนี้มาคั่วไฟเลขได้นะครับส่วนที่เหลือก็ลองดูไปแล้วกันนะครับว่าชอบจุดไหนนะครับ ก็ สถิติก็จะเป็น 7 อันดับ 1 5 อันดับ 2นะครับแล้วก็ 1 และ 3 เป็นอันดับที่ 3 ของ 3 ตัวบนนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับเพื่อเพิ่มค่า CPM ในการดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับให้ระบบอัลกอริทึมจับนะครับ การมีส่วนร่วมของ ผู้ทำและผู้ชมนะครับเพื่อเพิ่มค่า CPM ของเหรียญนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับถูกหวยนะครับในวันศุกร์ที่ 1 สิงหา สวัสดีครับ